สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนุชอีกแล้วนะคะ ครูนุชก็จะมาสอนเรื่องชื่อและหน้าที่ของอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนไหวค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะ อวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะมีมือและขานะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันที่มือก่อนเลยนะคะ มือนะคะของเรานะคะ มีหน้าที่อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการหยิบจับสิ่งของนะคะ การย้ายสิ่งของจากที่หนึ่งไปวางไว้อีกที่หนึ่งนะคะอ่ะ ต่อไปการจับดินสอนะคะ ที่ใช้ในการเขียนหนังสือนะคะ การจับช้อน ส้อม หรือตะเกียบนะคะ ในการรับประทานอาหารค่ะ ถ้าเด็กๆไม่ใช้มือหยิบ เด็กๆก็จะไม่สามารถรับประทานอาหารได้นะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ เราไปต่อกันที่ขานะคะ ขาของเราก็จะใช้เป็นอวัยวะในการเคลื่อนที่เหมือนกันนะคะ เช่น การพาตัวเราเนี่ยจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยวิธีการอะไรบ้างนะคะอ่ะ โดยการวิ่งหรือเดินนะคะ เราก็จะใช้ขาทั้งสองข้างของเรานะคะ วิ่งอ่ะ โดยใช้ความเร็วตามที่เรากำหนดได้เลยนะคะ หรือว่าจะเดินช้าๆ ตามที่เรากำหนดก็ได้ค่ะอ่ะ การกระโดดอ่ากระโดดหลักๆของเราเลยก็คือเราจะใช้ขาเป็นฐานนะคะ ถ้าเรามีขาที่แข็งแรงเราก็จะกระโดดได้ไกลแล้วก็ไม่ล้มนะคะอ่ะ การเขย่งอ่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะใช้ขาเยอะมากๆเลย ก็คือที่ขาของเรานะคะ เราจะเขย่งปลายเท้าขึ้นนะคะ ค่ะ ก็คือปลายเท้าของเรานะคะ จะรับน้ำหนักตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณนุชก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูจะสอนหน่วยอะไรนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ